ถ้าคุโดชิจิคือยอดนักสืบม.ปลายแห่งฝั่งตะวันออก ยอดนักสืบม.ปลายแห่งฝั่งตะวันตกก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเขาคนนี้ วันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของฮัตโตริเฮจิ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ ฮัตโตริเฮจิ ยอดนักสืบม.ปลายแห่งโอซาก้าผู้มีความสามารถในการสืบสวนสอบสวนที่แทบจะเรียกได้ว่าอยู่ในระดับเดียวกับคุโดชิจิเลยก็ว่าได้ เขาเป็นลูกชายของผู้บังคับการตำรวจแห่งโอซาก้าอย่างฮัตโตริเฮโซ และแม่ของเขาฮัตโตริชิซุกะก็มีความสามารถในการเล่นไพ่คารุตะและเคนโดทำให้ความสามารถในการเล่นเคนโดและไพ่คารุตะของฮัตโตริเฮจินั้นอยู่ในระดับที่สูงเลยทีเดียว คู่แข่งคนสำคัญในวงการเคนโดของเขาก็คือโอคิตะโซชิฮัตโตริเฮจินั้นถือเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้ตัวจริงของโคนันและทั้งคู่มักจะร่วมมือกันช่วยสืบคดีอยู่บ่อยครั้ง ในช่วงวัยเด็กของฮัตโตริเฮจินั้น เขาได้ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเขาได้พบกับเธอในตอนที่ไปเที่ยวที่วัดซังโน โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือโทยามะคาซึฮะเพื่อนในสมัยเด็กของเขานั่นเอง ซึ่งทั้งสองคนนั้นจะมีถุงเครื่องรางที่ด้านในบรรจุโซ่ของกุญแจข้อมือที่ทั้งสองคนเคยเล่นด้วยกันในสมัยเด็กเอาไว้อยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าฮัตโตริเฮจิจะเห็นว่าเครื่องรางนั้นไม่ค่อยมีประโยชน์แต่เขาก็มักจะพกมันติดตัว และดูแลมันไว้อย่างดีเสมอฮัตโตริเฮจินั้นเวลาที่เขาสืบคดีเขามักจะเป็นคนที่มีความใจร้อนและมีความมุทะลุเป็นอย่างมาก ส่วนมากเรามักจะเห็นเขาใส่หมวกเบสบอลที่มีสัญลักษณ์ เอส เอ เอ็กซ์ ที่เป็นสัญลักษณ์ของทีมเบสบอลทีมโปรดของฮัตโตริเฮจิอย่างชิคาโกไวท์ซ็อกอีกด้วย และนอกจากนี้เขายังมีมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันเก่งอย่างคาวาซากิ เค แอล เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ สีเขียว ที่เรามักจะเห็นเขาใช้อยู่เสมอ ทั้งในฉบับซีรีส์และในฉบับภาพยนตร์ ซึ่งปัจจุบันนั้นฮัตโตริเฮจิถือว่าเป็นตัวละครสำคัญที่คอยช่วยเหลือคุโดชิจิในร่างของโคนันและคอย support ในด้านต่างๆอยู่เสมอ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของฮัตโตริเฮจิชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวของใครนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ